ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
พอฉันเห็นไอ้เสือบ้านั่นมันโผล่ออกมา ฉันก็ตะโกนบอกพรานหวัง แต่ก็เห็นว่าพรานหวังแกตื่นขึ้นมาแล้ว พร้อมๆกับที่แกรีบไต่ลงไปยังคาคบด้านล่างสุดนู่นแล้ว แล้วพรานหวัง แกก็ชี้ไปที่โคนกระบก ฉันก็เห็นว่าพรานหมานแกนั่งหลับอยู่ ฉันตกใจ ไม่รู้ว่าพรานหมานแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่จะตะโกนบอกแก ก็กลัวไอ้เสือร้ายมันจะได้ยิน ก็เลยใช้เปลือกไม้นี่แหละปาใส่แก พร้อมกับที่แกตื่น ไอ้เสือบ้านั่นมันก็กระโจนเข้าเล่นงานแกพอดี กูก็เลยไม่ตายใช่ไหมวะไอ้น้อย มึงไม่รอให้เสือมันขบขมองกูก่อนหรอวะค่อยปลุกกู พรานหมานตัดพ้อ ฉันขอโทษพรานหมาน ฉันมัวแต่เฝ้ามองซากกวางและทางด่าน แต่มันกลับมาอีกทาง เพราะมันจ้องเล่นงานคนอย่างเดียว ไอ้น้อยว่า ใช่แล้วล่ะครับ ไอ้เสือตัวนี้มันคงอาฆาต เพราะมันเป็นเสือตัวเมียและเป็นเสือแม่ลูกอ่อน คงจะมีพรานไปขโมยลูกของมัน หรือฆ่าลูกของมันนั่นแหละครับ มันถึงได้อาฆาตจองเวรคนขนาดนี้ หัวหน้าป่าไม้กล่าวเสริม ผมว่าเรื่องนี้เราพักกันไว้ก่อนเถอะนะครับผู้ใหญ่ ไหนๆไอ้เสือตัวนี้มันก็ตายไปแล้ว แล้วธุระของหัวหน้าที่ว่าเร่งรีบ ก็คุยได้เลยนะครับหัวหน้า เพราะว่าพรานหมานกับพรานหวังแกก็อยู่ตรงนี้แล้ว ผู้ใหญ่ลีเปิดประเด็น ผมว่าประเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านพักของผมดีกว่าครับผู้ใหญ่ ผมขอเชิญทุกคนไปด้วยกันเลยนะครับ ต้อง นง เดี๋ยวช่วยกันขนซากเสือกับซากกวางขึ้นรถได้เลย พรานคงไม่ว่าอะไรนะครับ เมื่อหัวหน้าป่าไม้สั่งงานเสร็จ จึงหันไปกล่าวกับสองพราน ไม่ว่าหรอกครับหัวหน้า พรานหวังรีบตอบรับ แล้วเรื่องสัตว์ป่าล่ะครับหัวหน้า ผมจะมีความผิดไหม พรานหมานยังมิวายสงสัย หัวหน้าป่าไม้รีบตอบกลับมาอย่างเร่งรีบ ประเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านพักผมดีกว่าครับพราน จากนั้นคนทั้งหมดจึงช่วยกันขนซากกวาง และซากเสือโคร่งขึ้นรถ รวมทั้งซากสัตว์ป่าที่อยู่ในถุงปุ๋ยของพรานหมาน เสร็จสรรพทุกคนจึงขึ้นรถ ไปที่บ้านพักหัวหน้าป่าไม้ที่ชื่อสุขุม โดยจะไปรับประทานอาหารเช้ากันที่นั่น และปรึกษาธุระเร่งด่วน หลังจากอาหารมื้อเช้า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้พาชายหนุ่มในวัย30ต้นๆเข้ามาร่วมสนทนา โดยมีหัวหน้าป่าไม้สุขุม ผู้ใหญ่ลี และสองพราน ส่วนไอ้น้อยลูกหาบกับเจ้าหน้าที่อีก2คนได้ช่วยกันชำแหละซากกวางและซากเสือ ชายวัย30ต้นๆชื่อว่านายเข้ม เป็นคนหมู่บ้านโป่งช้างแดง ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านทุ่งหมาหลงไปราว5 กิโลเมตร เมื่อวานตอนเช้า9 โมง ชุดลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้จำนวน8นายได้ออกลาดตระเวนซึ่งทำกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ได้พบชายผู้หนึ่งนอนสลบอยู่ข้างทางด่าน ซึ่งมาทราบชื่อทีหลังว่าชื่อเข้มเป็นคนหมู่บ้านโป่งช้างแดง แรกทีเดียวเจ้าหน้าที่นึกว่าเสียชีวิตแล้ว เพราะร่องรอยจากบาดแผลตามร่างกายนั้น เป็นการถูกทำร้ายจากสัตว์ป่า แต่ก็ไม่ถึงกับฉกรรจ์ และเสื้อผ้าก็ฉีกขาด ข้างกายยังพบปืนแก๊ปและย่ามผ้าตกอยู่ แต่เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียด จึงพบว่านายเข้มแค่สลบไป จึงช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น และได้พานายเข้มกลับออกจากป่า มารักษาตัวอยู่ที่บ้านหัวหน้าสุขุม จนช่วงเช้าตี 5นายเข้มได้ฟื้นขึ้นมา จึงได้ทราบเรื่องราวพอคร่าวๆ เพราะนายเข้มยังตกอยู่ในอาการหวาดกลัว พูดจาวกไปวนมา ว่าเสือเป็นคน คนกลายร่างเป็นเสือ ลากเพื่อนเขาไปกิน นายเข้มลองทบทวนให้ดีๆ ว่าเจออะไรมาบ้าง ค่อยๆนึก พรานหมานว่าจากใจจริง ใช่ ค่อยๆนึกไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว ประเดี๋ยวพวกฉันจะช่วยเอง พรานหวังกล่าวสำทับออกมา เวลาผ่านไปร่วมชั่วโมง กระดกน้ำไปก็หลายอึก แต่กลับได้รายละเอียดที่ไม่พึงประสงค์เท่าใดนัก ที่สุดจึงต้องแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน สองพรานกับอีกหนึ่งลูกหาบ กลับมาด้วยความอ่อนล้า พร้อมด้วยเนื้อกวางที่หัวหน้าสุขุมแบ่งปัน ให้มาทำเนื้อแดดเดียว ไว้ยามเข้าป่า แถมยังบอกอีกว่า เรื่องสัตว์ป่าของพรานหมานั้นไม่ต้องเป็นกังวล กฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าออกมาก็จริง แต่ยังไม่ได้บังคับใช้ ไม่ต้องเป็นกังวล แต่ทว่าสัตว์ป่าที่บ้านของพรานหมานั้นขออายัดไว้ก่อนก็แล้วกัน นั่นยังผลให้พรานหมานหงุดหงิดขึ้นเป็นกำลัง เอาละพรานหมาน พรุ่งนี้เช้าก่อนเข้าป่า หรือจะเป็นเย็นนี้ก็ได้นะ ให้ไอ้ทองมาเอาเสบียงที่บ้านของฉัน ขาดเหลืออะไรก็บอกฉัน ฉันจะหาให้ ประโยคที่กล่าวออกมาเนิบช้า ทว่ามันเชิงบังคับสองพราน จนมิอาจจะปฏิเสธได้ ได้เลยผู้ใหญ่ ประเดี๋ยวฉันจะให้ไอ้ทองมันมาเอา พวกฉันขอตัวกลับก่อน ไปเตรียมของพรุ่งนี้จะออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ผู้ใหญ่ลียิ้มออกมาด้วยอาการพึงใจ นี่มึงว่าไอ้เข้มมันจะโกหกเราหรือเปล่าวะ พรานหวังถามด้วยความสงสัย มันไม่ได้โกหกเรา แต่มันแซงพูดไม่หมด ยังไงของมึงวะ พูดไม่หมดน่ะ พรานหวังถามต่อ ก็โป่งนั้นมันเป็นโป่งร้างมานานหลายปีแล้ว พรานหมู่บ้านโป่งช้างแดง ก็เอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นก็หลายคน ใครๆก็รู้ ท้ายประโยคพรานหมานกระแทกเสียง แล้วพวกไอ้เข้มมันจะเข้าไปทำไมวะ ไหนจะร่องรอยบาดแผลตามตัวแขนขาของมัน อีกทั้งหน้าตา เหมือนรอยถูกตะปบจากกรงเล็บเสือเลยนะโว้ย พรานหวังว่า มันถูกเสือตะปบก็จริง แต่พวกมันน่าจะเข้าไปค้นหาอะไรบางอย่าง ไหนจะป่าไม้นั่นอีก ก็ประจวบเหมาะไปพบเข้าโดยบังเอิญ พรานหมานตั้งข้อสงสัย มึงกำลังสงสัยหัวหน้าสุขุมด้วยใช่ไหมวะไอ้หมาน ใช่ ที่นั่นมันเคยเป็นเมืองร้างเก่า ข้อนี้แหละ น้อยคนนักที่จะรู้จัก มันอาจจะมีขุมทรัพย์ หรือสิ่งของมีค่าซุกซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะข่าวจากเพื่อนพรานหมู่บ้านแก่งเสือเต้นของข้า มันบอกว่าพรานบ้านมัน เห็นเจ้าหน้าที่เสียชีวิตที่โป่งร้างแห่งนั้นหลายคน แต่พวกมันปิดข่าวไม่ให้ชาวบ้านรู้ และข้าก็ยังสงสัย ไอ้ผู้ใหญ่ลีอีกคน ที่อยู่ๆก็พาหัวหน้าสุขุม เข้ามาที่บ้านของกู แต่ก่อนแต่ไรมันเกลียดขี้หน้ากูจะตาย แต่ตอนนี้กลับมาญาติดีซะงั้น ไอ้น้อยไอ้ทองมันก็รู้ เออ ใช่ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อหรอวะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอกโว้ย เราก็เล่นตามน้ำพวกมันไปก่อน แล้วอีกอย่างนะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้เมืองโบราณเมืองเก่านั่น มันมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ ประเดี๋ยวเย็นนี้เราปรึกษากันก่อน ช่วงเช้ามืด ค่อยออกเดินทางไปที่โป่งร้างกัน ราว5 โมงเย็นที่บ้านของผู้ใหญ่ลี เป็นบ้านไม้2 ชั้นขนาดกลาง หลังคามุงด้วยสังกะสี ใช้เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งเปิดบริการขายของชำ สำหรับให้บริการลูกค้า ทั้งลูกบ้านที่ทุนน้อย ไปจนถึงต้อนรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งสดและเชื่อ มีบริการตั้งแต่ของกินของใช้ พริกน้ำปลา เกลือปลาร้า ปลากระป๋อง ข้าวของเครื่องใช้สารพัด เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง2 ทุ่ม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไหมจ๊ะ เสียงไอ้น้อยตะโกนถาม หญิงวัยกลางคนแต่งตัวดูสะอาดสะอ้าน เดินออกมาตามเสียงเรียก อ้าวไอ้น้อยไอ้ทอง ผู้ใหญ่ลีไม่อยู่หรอกนะโว้ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ผู้ใหญ่ลีสั่งเอาไว้แล้วละ เอ็งต้องการอะไรก็หยิบใส่ถุงได้เลยนะ ผู้ใหญ่กว่าจะกลับ ก็คงเย็น หรือไม่ก็มืดนู่นแหละ แล้วผู้ใหญ่ไปไหนล่ะป้าสร้อย สีหน้าไอ้น้อยบอกว่าฉงน โดยปกติแล้วผู้ใหญ่ลีเป็นคนติดบ้าน เห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้มารับไป ว่าตอนบ่าย4 โมง ข้าก็ไม่ได้ถามอะไร เพราะป่าไม้ชุดนี้ เขาก็มาหาผู้ใหญ่อยู่เป็นประจำ กล่าวจบป้าสร้อยก็เดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม คงมีเพียงไอ้ทองกับไอ้น้อย และลูกบ้านอีกไม่กี่คนที่เดินเลือกสินค้า เมื่อได้ของที่ต้องการตามจำนวน ไอ้น้อยกับไอ้ทอง ก็บอกลาป้าสร้อยขอตัวกลับ แสงตะวันลาลับขอบฟ้าไปนานแล้ว เสียงแมลงกลางคืนกรีดปีกร่ำร้องระงมไปรอบบริเวณ บนกระท่อมไม้ไผ่ที่ปลูกอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในพื้นที่กว่า5 ไร่ ห่างจากหมู่บ้านราว500 เมตร แสงจากตะเกียงเจ้าพายุ ส่องสว่างเรืองรองไปรอบบริเวณชานกระท่อม นี่มันเหล้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ทอง กับแกล้มเสร็จหรือยังวะ รีบๆหน่อยนะโว้ย เสียงของพรานหมานตะโกนเข้าไปยังครัวไฟ เมื่อได้กลิ่นกับข้าวที่หอมกรุ่น กับข้าวหอมกรุ่น กลิ่นข้าวหุงใหม่ แกงเผ็ดร้อนยั่วน้ำลาย ก็โชยมาประทัดจมูก พร้อมๆกับเสียงของไอ้ทองที่ตะโกนออกมา เสร็จแล้วพราน หลบหลบร้อนร้อนร้อนหลบ เสียงของไอ้ทองทำเอาสองพรานต้องเบี่ยงตัวหลบ ผัดเผ็ดเนื้อกวาง ต้มยำไก่ ซึ่งยังส่งไอกรุ่นลอยให้เห็น ไอ้น้อย ลุยเว้ย ทั้งหมดตั้งวงล้อมกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย เสียงช้อนที่กระทบกับจานสังกะสีดังเป็นจังหวะอยู่ร่วมชั่วโมง และเมื่ออิ่มหนำกันแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันเอนแผ่นหลัง ส่วนพรานหมานหยิบยาเส้นออกมามวนจุดสูบพ่นควันขมง ยืนมองท้องฟ้าที่พร่างพรายไปด้วยแสงดาวที่ระยิบระยับ สายลมที่โชยพัดมาเป็นละลอก ยังผลให้ผิวกายเริ่มเย็นเยียบ พรานหมานคว้าผ้าขาวม้ามาคลุมกาย ก่อนที่จะเดินลงไปสมทบกับเพื่อนพราน และสองลูกหาบที่นั่งผิงไฟอยู่บนแคร่ไม้ กองไฟที่ก่อเอาไว้ใต้ร่มไม้ ซึ่งช่วยกันน้ำค้างได้ในระดับหนึ่ง แคร่ไม้ขนาดใหญ่ มันเพียงพอที่จะให้คนทั้งสี่ได้เอนแผ่นหลังพักผ่อนหลับนอนกันได้ตลอดทั้งคืน พรานหมานยามนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกา ดังเช่นทุกคืน มีสหายเพื่อนพรานร่วมวงสุรา จนเพลานี้ก็ค่อนคืนเข้าไปแล้ว ความร้อนจากกองไฟช่วยขับไล่ความหนาว เปลวไฟที่พลิ้วไหวเมื่อต้องสายลม อีกทั้งแสงวับแวม ยังพอให้เห็นใบหน้าที่เหี้ยมเกรียม อีกทั้งริ้วรอยที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลา ทว่าในตาสีเหล็กคู่นั้นยังแกร่งกล้า หาได้โรยราตามสังขารไม่ เอาไอ้หวัง ยก หมดขวดนี้ก็นอนกันแล้วละ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า ประเดี๋ยวกูขึ้นไปเอาผ้าห่มมาคลุมให้ไอ้สองคนนี้มันก่อน พรานหมานกล่าวจบก็ก้าวฉับๆขึ้นไปบนกระท่อม ที่ห่างออกไปไม่ถึง10 วา ปล่อยให้เพื่อนพรานที่นั่งมองตามแผ่นหลังจนลับสายตา เสียงดังกุกกุกกักกักอยู่พักหนึ่ง และไม่นานก็โผล่พ้นเงามืดออกมา พร้อมด้วยผ้าผวยสี่ผืน เอ้าไอ้หวัง มึงห่มให้ไอ้สองคนนี้มันก่อน ประเดี๋ยวมันจะหนาวตาย กล่าวจบก็ยื่นผ้าผวยให้เพื่อนพราน เฮ้ย ไอ้สองคนนี้เหล้าเข้าปากทีไรหลับเป็นตายทุกที พรานหวังกล่าวจบก็หยิบผ้าผวยไปคลุมให้สองลูกหาบที่กรนแผ่วเบาด้วยอาการหลับลึก เออไอ้หมาน แล้วหงพายที่มึงส่งไปสืบข่าวมันได้ความว่ายังไงบ้างวะ เฮ้ย น่าเสียดาย หงพลายมันไปไม่ทัน ไอ้หัวหน้าป่าไม้ มันให้ลูกน้องมันมารับผู้ใหญ่ลีไปตั้งแต่4 โมงเย็นแล้ว กว่าเราจะรู้มันก็6 โมง น่าเสียดาย เห็นมันบอกว่าผู้ใหญ่แสงก็มา ผู้ใหญ่แสง พรานหวังทวนคำ ใช่ ผู้ใหญ่แสง แห่งหมู่บ้านโป่งช้างแดงยังไงล่ะวะ นี่มันรวมหัวคบคิดอะไรกันอยู่วะ สีหน้าของพรานหวังบอกว่าฉงน แต่กูมั่นใจว่ามันต้องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเมืองร้างอย่างแน่นอน พรานหมานกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ ไอ้เรื่องนี้เราพักเอาไว้ก่อนเถอะว่า นี่มันก็ดึกมากแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคิดกันต่อ พรุ่งนี้เช้าต้องออกเดินแต่เช้า จบประโยคของพรานหมาน สองพรานก็แยกย้ายกันหลับนอน เก็บออมเรี่ยวแรง สำหรับวันรุ่งเช้า เสียงไก่ขันตั้งแต่ดวงตะวันยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้า สองพรานสะพายย่ามสัมภาระ ลูกซองคู่ใจ และเครื่องกระสุน ก่อนฝากฝังกับสองลูกหาบ พร้อมกับก้าวฉับๆลงกระได บ่ายหน้าเข้าทางด่าน จุดหมายคือโป่งร้าง เดิมทีเรียกว่าโป่งสมิง ยังไงเราก็ต้องไปให้ถึงโป่งร้างนั่นก่อนบ่าย และคงต้องขัดห้างนอนกันละคืนนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะแย่ พรานหมานพูดไปเดินไปด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ใช่ กูว่ามันคงเฮี้ยนน่าดูเลยว่ะ เล่นตายเยอะซะขนาดนั้น เดิมทีโป่งสมิงมันก็เฮี้ยนอยู่แล้ว พรานหวังกล่าวสนับสนุน เสียงก้าวเดินดังสวบสาบ เร็วบ้างช้าบ้าง ตัดพงหญ้าทึบขึ้นเนินลงหุบ ลัดเลาะหลบเลี่ยงเบี่ยงตัวหมอบต่ำ ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็โผล่พ้นจนทะลุป่าโปร่ง และเริ่มเข้าสู่เขตป่าดิบดงลึก แรกทีเดียวสองพราน รับรู้และสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน กลิ่นไอของความตาย ความสยดสยอง พรานหมานหยุดกึก ชะงักลงอย่างทันควัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้หวังหยุด กูได้กลิ่นสาบเสือว่ะ ระวังตัวเอาไว้ด้วยนะเว้ย เออ กูก็ได้กลิ่นเหมือนกันว่ะ แต่หมอกแม่งลงจัด พรานหวังสบถออกมา นี่แหละมนลวงสมิงละ ไอ้ที่แต่ตายกันก็โดนแบบนี้ทั้งนั้น ไวเท่าความคิด เบื้องหน้าเสือโคร่งลายเหลืองคาดดำ ขนาดลำตัวไม่ต่ำกว่า9 ศอก เยื้องย่างแยกเขี้ยวคุมเชิง ตามสันดานสัตว์ป่าหน้าขน อันแสนเจ้าเล่ห์ มันสัมผัสรับรู้ดีว่า ไอ้สองคนนี้มีดีชนิดน่ากลัว คงจะเล่นด้วยยาก สมิงร้ายสัมผัสได้ถึงอาคมที่เข้มขลัง แต่ทว่ามันเองก็มีดีอยู่ไม่ต่างกันนัก มันคิด ที่ผ่านๆมาก็พรานป่าฝีมือทั้งนั้น แต่มันก็โค่นลงได้ ไอ้สองคนนี้ก็คงไม่ต่างกัน กับไอ้พรานที่ได้ตายไปนั่นละ สมิงร้ายเดินคุมเชิง จนสองพรานที่จ้องมองมันอย่างไม่ละสายตา แต่ทว่ายามนี้มันกลับมีอีกตัวโผล่หนวดแพรม ยื่นหน้ามาให้เห็น เฮ้ยไอ้หวัง ข้างหลังมึงระวัง พรานหมานตะโกนร้องบอก พร้อมกับที่พรานหวัง หันหน้าไปปะชะดะ พร้อมกับที่มันกระโจนเข้าใส่พอดี เสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นพร้อมๆกันสองนัด เสียงร้องโฮกหึ่ม ด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่โตกว่า8 ศอก ยังผลให้พรานหวังที่ไม่ทันตั้งตัว ถูกตะครุบจนล้มโครม กลิ้งถลายไถเถือกคลุกดินคลุกฝุ่นฟุ้งกระจาย ส่วนตัวที่พรานหมานจ่อยิงซึ่งหน้าด้วยกระสุนลูกปลายอาคมทำให้หน้ามันสะบัดไปตายลงอย่างฉับพลัน พรานหมานสลัดปอกดังหวือ เร่งอัดยัดกระสุนอาคม ประทับบ่าอย่างรวดเร็ว ว่าตามลายเหลืองสลับดำ แต่ทว่ามันกลับชุลมุน จนใจจะหาจุดตายได้แล้วในยามนี้ สมิงเจ้าถิ่นไม่ยอมออกห่างจากพรานหวัง ทั้งตะปบตบเป็นพลวัน กางกรงเล็บขวัญเนื้อหนังพรานหวัง เสียงร้องขอความช่วยเหลือเล่นเอาพรานหมานใจเสียตาย ตายแล้วไอ้หวังคราวนี้เขาคิด ทว่าพรานหมานฉุกคิดขึ้นมาได้ ตัดสินใจหลับตา เล็งไปตรงส่วนหัวสมิงร้าย มีจุดตายจุดเดียวแล้วยามนี้ เสียงดังเปรี้ยง มันได้ผล เสือร้ายไม่ได้ร้องสักแอะ เมื่อสิ้นเสียงปืน พร้อมๆกับที่เสียงป่าแตกดังห่างออกไปไกลแต่ทว่าทิศทางนั้นมันดังขึ้นพร้อมๆกัน และรอบๆทิศพรานหมานยกยิ้มที่มุมปาก เฮ้ยไอ้ชิบหายกูจะตายอยู่รอมอรอมึงกับยืนยิ้มอยู่ได้ พรานหวังสบถหยาบ โอ้ย โทษทีว่ะเห็นพวกมันวิ่งหางจุกตูดก็อดขำไม่ได้ แม่งเยอะชิบหาย นี่แหละที่เขาเรียกว่าดงสมิงละ อ้าวเฮ้ยลุกได้แล้วมันไปกันหมดแล้ว <coughs> โอ้ย น่าเจ็บใจชะมัดกูยังไม่ได้ฆ่ามันเลย มึงไม่ต้องห่วงหรอกไอ้หวัง มันยังมีกันอีกเป็นพรวน พรานหมานว่า พรานหวัง ลุกขึ้นปัดดินออกจากก้นกางเกง สำรวจเสื้อผ้าหน้าผม กลับพบว่ามีรอยขีดข่วนเป็นทางยาวตามร่างกาย แดงเป็นจ้ำๆแต่ไม่สามารถชำแรกผ่านผิวหนังเขาเข้าไปได้ เนื่องจากเขามีวิชาคงกระพันชาตรี ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากครูพราน และได้เพิ่มความเข้มขลัง ด้วยวิธีอาบน้ำว่านทุกปี เพื่อเพิ่มความคงทนให้ผิวหนังมังสา <coughs> ไอ้หมาน มึงดูย่ามดูปืน ดูมีดพรานให้กูทีวะ ประเดี๋ยวกูหาที่นั่งพักก่อนเว้ย ซี่โครงกูหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้เสือบ้า เจ็บใจชะมัด เอาปืน มีดย่าม ยังอยู่ครบ เฮ้ย ก้าวแรกก็โดนซะแล้วกู พรานหมานเก็บปืน มีดและย่าม ของพรานหวัง พร้อมกับส่งคืน เอายังไงกันต่อดีวะไอ้หมาน ไปต่อกันเลยไหม เฮ้ย มึงอย่าห้าวนะไอ้หวัง ใจเย็นๆคิดก่อนเว้ย ประเดี๋ยวเรานั่งพักให้หายเหนื่อย แล้วก็หาต้นไม้ขัดห้างกัน นี่มันก็จวนจะเที่ยงแล้ว คืนเดินต่อไป ไปปะกับเสือมัน ขี้ค้านจะไม่มีที่ซุกหัวนอน สู้เราหาคบไม้แถวนี้ แล้วเราก็ตัดไม้ในป่าโปง ขึ้นไปขัดห้างดีกว่า ไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกันต่อ มันก็อีกไม่ไกลหรอก ประเดี๋ยวก็ถึงโป่งร้างแล้ว พรานหมานตัดสินใจกล่าวออกมา ขณะเดียวกัน กลุ่มของหัวหน้าป่าไม้ที่ชื่อสุขุม ที่เดินทางเข้าป่ามาในช่วงเช้า ซึ่งมีกัน5 คน คือหัวหน้าสุขุม ไอ้ต๋อง ไอ้โหน่ง ลูกน้องคนสนิท พร้อมผู้ใหญ่ลีและผู้ใหญ่แสง หัวหน้า หัวหน้าครับ พรานหมานกับพรานหวังปะทะกับเสือเข้าให้แล้วครับ หัวหน้า ไอ้ต๋องกับไอ้โหน่งวิ่งกระหืดกระหอบมารายงานหัวหน้า แล้วเป็นยังไงบ้างวะ เสือโคร่งขนาดใหญ่ตาย2 ตัวหัวหน้า แต่2 พรานยังอยู่ <laughs> ผมบอกแล้วไงหัวหน้า ไอ้พราน2 คนนี้มันไม่ธรรมดา <laughs> ผู้ใหญ่ลีหัวเราะร่วน ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็อาจจะเข้าไปถึงเมืองร้างนะสิหัวหน้า พรานแสงกล่าวถามออกมา ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ดีสิครับ เราจะได้เข้าไปถึงขุมทรัพย์นั่น เพราะบรรดาพรานที่เราส่งเข้าไปยังโป่งร้างนั่น 15 คนแล้วนะครับ ไม่มีใครได้กลับออกมาสักคน หัวหน้าสุขุมกล่าวออกมา ใช่แล้วหัวหน้า โป่งร้างนั่น ทั้งเสือทั้งผี เฮี้ยนเฮี้ยนทางนั้น ผู้ใหญ่ลีกล่าวเสริม ประเดี๋ยวเอง2 คนสะกดรอยตาม2 พรานนั่น แล้วมารายงานข้าทุกชั่วโมง จำไว้อย่าง อย่าให้พวกมันจับได้เด็ดขาด เข้าใจนะ ครับหัวหน้า สองพรานหลังจากที่นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้ว ได้ชักชวนกันหาต้นไม้สำหรับใช้เป็นที่ขัดห้าง เพื่อใช้พักผ่อนกันในคืนนี้ ก่อนที่จะออกเดินทางเข้าสู่โป่งร้าง ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกราว5 กิโลเมตร <laughs> นี่ไงวะไอ้หวัง มึงดู ต้นมะค่านี่แหละโว้ย คาคบสูงลิ่วเลย ต่อให้พ่อเสือสมิง ก็กระโจนขึ้นไม่ถึงหรอกโว้ย ประเดี๋ยวเรากินข้าวมื้อเที่ยงกันก่อน แล้วจะได้ช่วยกันตัดไม้มาขัดห้าง ไม้ไผ่ป่าแถบนี้ก็ลำยาวๆทั้งนั้น ใช้เป็นพระองค์ได้ เมื่อตกลงกันได้แล้ว สองพรานก็ได้หาที่นั่งพัก สำหรับนั่งกินข้าวมื้อเที่ยง ด้วยเสบียงที่นำมาจากบ้าน
ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน